ไอ้สิ่งที่แม่ทำอยู่ทุกวันนี้เนี่ย มันเป็นความฝันของแม่จริงๆหรือเปล่า หรือมันเป็นความฝันของพ่อที่ตายไปแล้วกันแน่แม่
ยืนยันว่าเป็นภาพยนตร์รักที่เน้นอารมณ์และความรู้สึกทางการแสดงจากนักแสดงระดับฝีมือโดยนักแสดงทั้งสี่คนล้วนต่างเตรียมตัวมาอย่างดีและพร้อมที่จะทำให้ผู้กำกับขนลุกและน้ำตาไหลตลอดเวลาในแทบทุกวันของการถ่ายทำ
ก็ต้องบอกตามตรงครับว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกที่ทำให้ ให้ผมรู้สึกได้เลยว่าการแสดงมันคืออะไร
ผมว่าเขาตั้งใจมากอะมันรู้สึกได้จากวิธีการที่เวลาแสดงด้วยกันเนี่ยเรารู้ว่าเขาเข้าใจอะเขาเข้าใจสิ่งที่ต้องการให้เกิดขึ้นในฉากนั้นเขาเข้าใจความสัมพันธ์ของตัวละครที่มีต่อกันผมว่าเจมส์ทำการบ้านมาเยอะมากนะ
อย่างพี่ปีเตอร์นี่ไม่ยากเลยส่วนตัวสนิทกันมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องการแสดงเนี่ยพี่ปีเตอร์เขาสุดยอดอยู่แล้วเขาทำให้เราเชื่อโดยไม่ยากเลยว่าเขาเป็นคุณวัด
ในหลายๆฉากที่ได้เล่นกับกับคุณป๊อกเนี่ยมันไม่ต้องห่วงอะไรเลยเงี้ยครับ slate ตีปั๊บเราก็เข้าไปอยู่ในโลกนั้นด้วยกันคุณป๊อกเองก็ช่วยนักแสดงร่วมได้อย่างดีมากแล้วอะทำให้เราเข้าใจตัวละครนั้นได้อย่างที่ไม่ต้องพยายาม
สำหรับเต้ยหรือป๊อกในแง่ของ dramatic คงไม่มีอะไรต้องสงสัยนะครับเต้ยเนี่ยเป็นคนที่ sensitive มากแล้วก็ไม่ใช่เป็นการร้องไห้แบบแบบบังคับตัวเองให้ร้องไห้นะอะไรที่มันกินใจที่มันโดนใจเนี่ยเขาจะ touching ได้ง่ายมาก
เต้ยว่ามันอาศัยเรื่องที่อยู่ในสมองเราอะค่ะเต้ยรักจูนแล้วเต้ยก็อินกับจูนอะคิดไปเรื่อยๆว่าเออเนี่ยจูนกับแทนเขาเหมือนใกล้นะแต่ไกลจังเลยเนี่ยก็จะรู้สึกแบบอืมก็เศร้าแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีครั้งหนึ่งของการเล่นที่เราจะต้องไป off scene ให้เจมส์มันก็มีเครือๆของเราอยู่แล้วพอจบซีนพี่อุ๋ยก็เดินมาตบบ่าแล้วก็บอกว่าขอบคุณมากป๊อกพี่ไม่ได้กำกับหนังแล้วร้องไห้ไปด้วยแบบนี้นานมาก
ทำงานไปถ่ายหนังไปร้องไห้ไป <laughs> ระหว่างที่เราถ่ายทำระหว่างที่เราดูเนี่ยผมแน่นอนฮะเป็นคนที่ต้องอินอยู่กับบทอินอยู่กับนักแสดงอินอยู่กับอย่างนี้ทำให้เรามีความรู้สึกได้ง่ายมากอะถ่ายอยู่ก็สึกสะอื้นไปตลอดเวลา
แทบจะไม่เคยได้ดูงานพี่อุ๋ยเลยค่ะแต่จำได้ว่าสองสี่เก้าเก้าก็ไม่ใช่หนังรักอะแต่ว่าภาพยนตร์เรื่อง timeline เป็นหนังรักพี่อุ๋ยก็ทำออกมาได้ดีเราก็ไม่ประดิษฐ์คือเล่าออกมาอย่างอย่างตรงไปตรงมาค่ะ
ด้วยความจริงจังของการทำงานด้วยการปราณีตกับงานเป็นคนลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะเกี่ยวกับเรื่องความโรแมนติกแอบรู้สึกส่วนตัวว่าที่พี่อุ๋ยทำมาหลายๆอย่างเรื่องราวหลายๆแบบ เพราะว่าพี่อุ๋ยเหมาะกับเรื่องโรแมนติก เรื่องรักโรแมนติกเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะ ลึกซึ้งแล้วก็ มันกินใจ
ไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกทีอีกไกลแค่ไหนจนกว่าเธอจะรักฉันเสียทีมีทางใดที่อาจทำให้เธอสนใจได้โปรดบอกกับฉันให้รู้